อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาต่อกันในคาบที่ สิบเอ็ด ในเรื่องของกำไรและขาดทุน นักเรียนเรามารู้จักคำว่ากำไรและก็ขาดทุนกันก่อนนะครับนะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไร หรือค้าขายอะไรนะครับนะ มันก็จะหนีไม่พ้นคำว่ากำไรและก็ขาดทุนนะครับนะซึ่งเรามารู้จักความหมายของตัวนี้กันก่อน ก่อนที่เราจะไปดูว่ากำไรขาดทุนคืออะไร เราจะต้องมารู้จักคำว่าทุนก่อน คุณครูจะเขียนไว้ด้านข้างนะครับนะทุน อ้าว เอ๊ะ นักเรียนครับ คุณครูอยากทราบว่าทุนคืออะไร ทุน ราคาทุน ทุน ทุนก็คือเจ้าราคา ที่เราซื้อมา อ่า ทุนก็คือราคาที่เราซื้อมา อย่างเช่น คุณครูไปซื้อขนมมาขาย ซึ่งเงินที่คุณครูจ่ายไปเพื่อซื้อขนมมาขาย เราเรียกว่าทุน เนี่ยคุณครูไปซื้อมาเนี่ย คุณครูไปซื้อของมาขายเนี่ย เป็นทุนถูกไหมครับ อ่า ทุน หรือ อ่า คุณครูจะเขาเรียกอะไรอ่ะ คุณครู คุณครูจะขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คุณครูไปเติมน้ำมัน ซึ่งการเติมน้ำมันก็คือทุนของคุณครู คุณครูไปเติมน้ำมัน แล้วคุณครูก็มาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อ่า จนได้เงินออกมาใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนไอ้นี้เนี่ย ที่เราลงทุนไปนะครับ ที่เราเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนไปซื้อของมา หรือไปซื้ออะไรมาก็สักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะดำเนินการการค้าขายเนี่ยแน่นอนครับไอ้นี้เราจะเรียกว่าทุนนะครับ ทุนก็คือสิ่งที่เราเนี่ยไปซื้อมานะ ต่อไปราคาขาย ราคาขาย ราคาขายคืออะไรอ่ะ ราคาขายก็คือราคาของสินค้าที่ขายไปนะครับ ราคาของสินค้าที่ขายไป เราไปซื้อของมาแล้วล่ะ จ่ายเงินไปเป็นทุนแล้ว ต่อไปสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย ที่เราไปซื้อมาเนี่ย เราไปขายต่อ ไปขายต่อ นั่นคือราคาขาย เราจะติดราคาขายไว้เท่าไหร่ ก็แล้วแต่ นั่นคือราคาขาย แต่เจ้าราคาขายนี่แหละครับ มันจะมีผล มันจะมีผล มันจะมีผลยังไงล่ะครับ ถ้าเกิดว่าเราขายมากกว่าทุน เราขายมากกว่าทุน สิ่งที่เราจะได้ก็คือกำไร อ่า กำไร ใช่ไหมครับ กำไรคือ ราคา ราคาขาย มากกว่าทุนใช่ไหมราคาขายมากกว่าทุนเราจะได้กำไรแน่นอนนะครับเราซื้อมาห้าบาทเราไปซื้อของมาห้าบาทแต่เราขายเพื่อนเจ็ดบาทแน่นอนเราได้กำไรกำไร สองบาทใช่ไหมครับสิ่งที่เราได้มากกว่าราคาทุนนั่นแหละเราจะเรียกว่ากำไรต่อไปถ้าขาดทุนล่ะ คุณครูเขียนตรงนี้ ขาดทุนคืออะไรขาดทุนก็คือ ราคาขาย น้อยกว่าทุนนั่นเองราคาขายน้อยกว่าทุนเราไปซื้อของมาห้าบาทแต่เราดันไปขายเพื่อนสี่บาท นั่นหมายความว่าเราขาดทุนนะครับเราไม่ได้กำไรเลยเราขาดทุนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ราคาขาย เท่ากับราคาทุนเลย ราคาขายเท่ากับราคาทุนเราจะเรียกว่าเท่าทุนนั่นเองอ่าไปซื้อของมาห้าบาท แล้วก็ขายให้คนอื่นไปห้าบาทแสดงว่าเราเท่าทุนก็คือไม่เสียอะไรแต่ในทางปฏิบัติอาจจะเสียแรงใช่ไหมอุตส่าห์ซื้อมาตั้งห้าบาทแล้วเราขายไปห้าบาทเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ถ้าเรากำลังจะพูดถึงราคาของเงิน จำนวนของเงินนะครับมันก็คือเท่าทุนเนาะซื้อมาห้าขายไปห้าก็คือเท่าทุนนะครับนะนี่ก็คือเจ้าคำศัพท์ที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับนะเกี่ยวกับคำว่ากำไรและก็ขาดทุนนะครับนะวันนี้คุณครูมีสถานการณ์มาให้นักเรียนได้ เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับกำไรและก็ขาดทุนยังอยู่ในเรื่องของร้อยละและก็เปอร์เซ็นต์อยู่นะครับตัวอย่างก็คือยูมิซื้อโคมไฟมาเก้าร้อยหกสิบบาทยูมิซื้อโคมไฟมาเก้าร้อยหกสิบบาทแสดงว่ายูมิจ่ายเงินเก้าร้อยหกสิบบาทได้โคมไฟมายูมิลงทุนอ่าตรงนี้คือทุนนะครับนะยูมิเนี่ยจ่ายเงินไปตรงเนี้ยเก้าร้อยหกสิบบาทแสดงว่ายูมิลงทุน ปุ๊บขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าขายได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ายูมิได้กำไรแล้วเขาถามว่ายูมิขายโคมไฟได้กำไรกี่บาทและขายในราคาเท่าไหร่แสดงว่าราคาที่ยูมิขายไปนั้นจะต้องมากกว่าเก้าร้อยหกสิบบาทถูกไหมเพราะว่ายูมิเขาได้กำไรนะครับราคาขายจะต้องมากกว่าทุนแน่นอนรอบนี้คำตอบจะต้องมีคำตอบมากกว่าเก้าร้อยหกสิบบาทใครตอบน้อยกว่าเก้าร้อยหกสิบบาทแสดงว่าคำตอบของนักเรียนนั้นผิดแน่นอนอ่ะไปดูวิธีการเขียนกันนะครับนะสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องเขียนก็คือหาให้ได้ว่าโจทย์ข้อนี้พูดถึงกำไรหรือขาดทุน พูดถึงกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนก็เขียนเลยครับ ขายได้ กำไร ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ เก้าร้อยหกสิบ เอาละครับ คุณครูตรวจการบ้านมาหลายคนมากเลย จะคิดคำนวณข้อนี้ผิด เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ นักเรียน ตั้งคูณในกระดาษทดเลย เก้าร้อยหกสิบ คูณ ยี่สิบห้า เก้าร้อยหกสิบ คูณ ยี่สิบห้า ตั้งคูณในกระดาษทดเลยครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะ ถ้าคุณครูเห็นแล้วหลายคนเนี่ยพยายามจะตัดทอนนะครับ แต่ก็ยังผิดอยู่ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า เราค่อยมาฝึกกันหลังจากนี้ แต่ตอนนี้หาโดยกระบวนการแบบนี้ และให้ได้คำตอบที่ถูกต้องก่อนนะครับนะ ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าหกสามสิบ ใส่ศูนย์ทบสาม ห้าเก้าสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ได้สี่สิบแปด ใส่ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ สองหกสิบสอง ใส่สองทบหนึ่ง สองเก้าสิบแปดบวกหนึ่ง สิบเก้า อ่ามาบวกกัน ศูนย์ศูนย์สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง อ่า ได้เท่านี้ใช่ไหมครับ อ่า ได้เท่านี้เสร็จปุ๊บ อย่าลืมเมื่อคูณกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องหารด้วย หนึ่งร้อย หนูก็เอาสอง สองหมื่นสี่พันนี่แหละครับ นะ หารด้วยหนึ่งร้อย ไปหาในกระดาษทดนะ ได้เท่าไหร่นะ อ่า ให้เวลาหาครับ ติ๊กตัก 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 หาเลย ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาท เอาละครับ นั่นหมายความว่าไอ้ที่เขาบอกว่ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันหมายความว่าเขาได้กำไร สองร้อยสี่สิบ บาท แสดงว่า ยูมิ เขาลงทุนไป เก้าร้อยหกสิบ ได้กำไร สองร้อยสี่สิบ แสดงว่าเขาจะต้องขายเท่าไหร่ เรามาสรุปกันเลย คำถาม คำถามที่หนึ่งถามว่า ยูมิ ขาย โคมไฟ ได้กำไร เห็นไหมครับ สองร้อยสี่ สองร้อยสี่สิบ บาท และ ขาย และขาย และขาย ราคา เก้าร้อยหกสิบ บวกกับ สองร้อยสี่สิบ เพราะเขาได้กำไรเนี่ยใช่ไหม เขาจะขาย เก้าร้อยหกสิบ ไม่ได้ เขาจะขาย สองร้อยสี่สิบ ก็ไม่ได้ เขาต้องขาย เก้าร้อยหกสิบ บวก สองร้อย สี่สิบได้กำไร เป็นราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองอ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่คือคำตอบนะครับ นักเรียนเขียนตามคุณครูนะครับบรรทัดที่หนึ่ง เขียนก่อนว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่ บรรทัดที่สองตอบก่อนว่าไอ้กำไรที่เขาได้นั้นน่ะเป็นราคาเท่าไหร่และราคาที่สามเป็นราคาขายโจทย์ข้อนี้พูดถึงกำไรแสดงว่าต้องเอาทุนบวกกับกำไรเราจะได้เป็นราคาขายนั่นเองนะครับนะ นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไป เราไปดูต่อ ถ้าพูดถึงกำไรก็จะต้องมีขาดทุน เอาเราไปดูการขาดทุนกันบ้างนะโจทย์ข้อที่สองเราจะพูดถึงการขาดทุนนั่นเองอ่าเรามาดูกันสิครับว่าถ้าโจทย์ขาดทุนเนี่ยเราจะต้องคิดอย่างไรนะครับเราไปดูกันเลย โลตัสซื้อสเก็ตบอร์ด สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไปซื้อมาแสดงว่าเขาลงทุนอันนี้คือราคาทุนของเขา นี่เขาลงทุนเอาเงินเนี่ย ไปซื้อสเก็ตบอร์ดราคาตั้ง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อไปซื้อมาเสร็จปุ๊บขายต่อให้จีโน่ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน แสดงว่า แสดงว่าราคาขายจะต้องน้อยกว่าราคาทุนถูกไหมเพราะเขาขาดทุนนะครับโลตัสขายสเก็ตบอร์ดขาดทุนกี่บาทและขายราคาเท่าใด เอาละครับเรามาพิจารณาอย่างแรกเลยคุณครูบอกแล้วครับโจทย์พวกนี้ให้นักเรียนหาก่อนว่า จีโน่ ไม่ใช่จีโน่สิโจทย์ของเราพระเอกของเราคือ โลตัส โลตัส ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันกี่บาทล่ะเราต้องมาคิดตรงนี้ก่อนว่าไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กี่บาทก็เป็น สี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วย สองพันเก้า ร้อยห้าสิบ เอาละครับเอาไปคิดในกระดาษทดเลย ไปคิดในกระดาษทดใครที่ตัดทอนไม่คล่องก็เอาแบบนี้แหละเอาแบบง่ายๆเลยอ้าวมาคูณกัน เนี่ย คูณกันได้เท่าไหร่ไปหาคำตอบเลย หาคำตอบไปหาคำตอบ เมื่อหาคำตอบได้แล้วปุ๊บเอาไปหารด้วยหนึ่งร้อยอ้าว ไปหาเลยครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ไปคูณด้วยสี่สิบแล้วก็คูณด้วยอ่ะแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเลย ได้เท่าไหร่เอ่ย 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 คิดได้ไหม อ่า ใครจะคิดก่อนก็ stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับนะแล้วก็ไปคิดนะครับนะอ้าวในการคูณแบบนี้ถ้าเราจะง่ายสุดก็คือ เราคูณแค่นี้ถูกไหมแล้วเดี๋ยวศูนย์ศูนย์เนี่ยเราค่อยไปใส่ทีหลังถูกไหมครับอ่าเราก็คูณแค่นี้ก่อนเลยสี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทบสอง สี่ สองอ่า สี่ เก้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดใส่แปดทบ สาม สี่ สอง แปดบวกกับสามเป็นสิบเอ็ดแล้วก็ใส่ศูนย์สองตำแหน่งอ่าได้คำตอบเท่านี้แล้วแล้วเอาคำตอบเท่านี้เนี่ยไปหารต่อใช่ไหมครับหนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หารด้วยหนึ่งร้อย อ่าได้คำตอบก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เอาละครับนั่นหมายความว่าในครั้งนี้โลตัสเขาขายสเก็ตบอร์ดขาดทุนไปเท่านี้บาทอ่าเราสรุปก่อนว่าโลตัส ขายสเก็ตบอร์ด ขาดทุน สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ลบกับเออขอโทษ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  คุณครูไปราคาขายแล้ว ขาดทุนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทโอ้ซื้อมาตั้ง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่ขายขาดทุนไปตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนี่คือขาดทุนใช่ไหมครับตกลงเขาขาย ราคา เขาขายราคาเท่าไหร่ครับเนื่องจากว่าเขาขายขาดทุนแสดงว่าสิ่งที่ได้สิ่งราคาขายจะต้องน้อยกว่าราคาทุนก็จะต้องเป็น สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ลบไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่านะครับลบกันเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเอง อ่าเราจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้ โจทย์พูดถึงขาดทุนนั่นหมายความว่าราคาขายจริงจะต้องน้อยกว่าราคาทุนแน่นอนจะต้องเอามาลบกันระหว่างราคาทุนกับขาดทุนนำมาลบกันเราก็จะได้เป็นราคาขายที่มันเป็นราคาขายแบบขาดทุนนะครับอ่า สองข้อนี้คุณครูให้ครั้งนี้เนี่ยคุณครูให้ โจทย์ไปแค่สามข้อเป็นการบ้านนะครับนะสำหรับนักเรียนชั้นป ห้า นะครับนะก็หวังว่าสามข้อนี้นักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนะครับนะดูตัวอย่างที่คุณครูให้เป็น เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการคิดตัวเลขตรงนี้ที่มันเป็น เศษส่วนคูณกับจำนวนนับเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่คล่องในเรื่องของการตัดทอนก็เอาง่ายๆคูณกันให้เสร็จแล้วค่อยหารนะครับนะได้คำตอบชัวร์นะครับนะแล้วหลังจากนี้ก็ อย่าลืมกลับไปฝึกนะครับนะเพื่อที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะกระบวนการที่ คล่องขึ้นนะครับนะแล้วก็หาคำตอบได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกต้องนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ